ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ ผมให้ เอฟ ซี ชมเหรียญสำคัญขององค์เกจินะครับ องค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนะครับ พระสายกรรมฐานองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตเถระ ที่มีผู้เคารพศรัทธานับถือท่านอย่างกว้างขวางนะครับ ซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญสำคัญที่จัดขึ้นในวาระพิเศษนะครับ เพราะเป็นเหรียญที่ระลึกพระราชทานเพลิงสรีระสังขารองค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาดอุดรธานี ซึ่งเหรียญนี้จะสร้างด้วยโลหะทองฝาบาท ด้านหน้าประทับองค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนครึ่งองค์ จากข้อความหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนะครับ เป็นเหรียญผสมระหว่างรูปวงกลมกับวงรีนะครับ มีห่วงเปิดด้านบน และเป็นเหรียญขนาดเล็กพลิกไปให้ชมด้านหลังมีรูปสรีระสังขารองค์หลวงตามหาบัวภายใต้ฉัตรนะครับ จะได้ข้อความงานพระราชทานเพลิงสรีระสังขารวัดป่าบ้านตาดอุดรธานี ถือเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยม และเห็นเนื้อโลหะใช้การจัดสร้างคือทองฟ้าบาท อย่างชัดเจนและสวยมากๆนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ